สวยคอมโอ้โห คูณ100เฮ้ย มาดิ438คูณ100เพื่อนๆ เอาเรื่องว่ะ
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ ทุกๆคนเลยนะ กลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับ SweetBonanza มีคนขอเข้ามานะว่าทุน100แล้วลองซื้อฟีเจอร์ให้หน่อยได้ไหมนะคะ วันนี้บาโบก็เลยพกเครดิตมาอยู่ที่100นะ เราจะมาทำการซื้อฟีเจอร์นะเพื่อนๆ ฟีเจอร์ถ้าซื้อได้ก็จะอยู่ที่ 40-80 ไม้แรกบาโบขอซื้อไปที่40ก่อนละกันนะ แตกไม่แตกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ก็จะพยายามซื้อฟีเจอร์ให้มันได้กำไรมากที่สุดนะ โดยไม่ขาดทุน 100 ก็ถือว่าเป็นเงินเหมือนกันนะ มา แต่ก็ต้องเข้าใจเพื่อนๆเนาะ ของแบบนี้มีเสียมีได้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่อย่างน้อยเราก็ขอทุนเราคืนก่อน กำไรไม่ได้ช่างมัน 7 มา เก็บไปก่อน 7 บาท ฟีเจอร์มาขัดอีกแล้วเพื่อนๆ ปึ๊บกล้วย โอ้โห สวยนะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเลยนะ 4 บาท เก็บไปก่อน เก็บไปก่อนเพื่อน ไม้แรกไม่แตก เราก็ยังมีหวังไม้2นะเพื่อนๆ ถ้าไม้2ยังไม่แตกก็ยังมีไม้3อยู่เพื่อนๆ อ่ะ ซื้อไป 40 เขาจ่ายมา 19 ไม่คุ้ม ขอซ้ำอีกรอบหนึ่งละกัน ในราคา 40 นะ ไม้2นะคะ บาโบซ้ำไปในราคา 40 บาทนะเพื่อนๆ ปึ๊บ สวยนะ แอปเปิลมา โอ้โห ไม่มา ผลไม้เละเทะไปนิดนึง คูณ 20 ปะ 6 บาท เก็บไปก่อน ปกติเล่นทุนหนามาเล่นทุนน้อยไม่ค่อยชินเลยเพื่อนๆ ฮะ อย่าค้าง อย่าค้าง ขอละ คูณ10 โอ้โห เพื่อนๆ ที่เราซื้อราคาน้อยๆ ทำไมตัวคูณมันลงเยอะจังวะ ดูดิ โอ้โห คอมโบ ให้ถึง1บาทก่อนก็ได้ไหม 6 บาท 30 เก็บไปก่อน เก็บไปก่อนเพื่อนๆ ตอนนี้ขอทุนคืนก่อน กำไรไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เรายังซื้อได้อีกรอบหนึ่งเพื่อนๆ เรายังซื้อได้อีกรอบหนึ่ง 17 บาท มา พีทมา สวย โอ้โห ฟีเจอร์นี้มาขัดนะ ปึ๊บ โหเสียดายว่ะตัวคูณ25เต็มแผงไปสวยครับ แตงโมไม่มานะ7 บาทเก็บไปก่อน27แล้วว่ะเพื่อนๆขอทุนคืนก่อนตอนนี้กำไรไม่ได้ช่างมัน กี่รอบแล้วเนี่ย2รอบละรอบที่3ไม่ใช่ไม่ใช่มา รอบนี้ขอที่40ตอนแรกแบบมันมี60ไหมวะไม่มีนะคะ40แล้วไป80เลยนะก็ซื้อ40ซ้ำรอบที่3อีกรอบหนึ่งละกัน รอบนี้ต้องมาแล้วนะเสียไป2ไม้ละ ปึ๊บ โอ้โหยังเงียบอยู่ไหลต่อ ตัวคูณมันก็ลงเรื่อยๆนะแต่ว่าผลไม้ค่อนข้างที่จะเละเทะไปนิดนึง สวย ปึ๊บ โอ้โหมานะ1 บาทแล้วว่ะขึ้น2 บาทแล้วเพื่อนๆกล้วยมาสวย โอ้เรียบร้อย46ได้ทุนคืนละ เรายังซื้อได้อีกไม้หนึ่งนะถ้ารอบนี้ มันไม่แตกหลักร้อยปึ๊บ โอ้ มานะว่าไปเพื่อนๆโอ้โหสีเขียวลง เสียดายว่ะ กำไรอยู่เพื่อนๆกำไรอยู่ เล่นยังไงก็ได้เนี่ยตอนนี้ไม่ให้เสียทุนอะ โอ้ฟีเจอร์มาขัดทุกรอบเลยว่ะเพื่อนๆ สวย เสียดายเรายังซื้อได้อีกรอบนึงเพื่อนๆอีกรอบนึงได้อยู่ มา อย่าเพิ่งหมดหวัง80 80เราซื้อ80ได้ละมาปรับ ไป สำหรับใครนะเพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บาโบด้วยละกันนะคะอยากให้ซื้อฟีเจอร์ราคาไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะคะหรือว่า bet ราคาไหนทุนเท่าไหร่ซื้อฟีเจอร์ช่วงเวลาไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยเนาะโอ้โหตัวคูณต่อหน้าต่อตาสวยเต็มแผงไปองุ่นมา โอ้โห เสียใจ โคตรจะท้อเหลือเกินนะสวิตวันเนี้ยขนาดทุนน้อยแล้วนะ จะแตกให้กันหน่อยไม่ได้เลยหรือไง ไป มาดิแตงโมสวยครับ องุ่นอู้เพื่อนๆน้ำเงินกล้วยมาสุโอ้โหเสียดาย ได้อยู่นะเพื่อนๆได้อยู่คูณ30นะคะ142มาว่ะมาว่ะได้ทุนคืนแล้ววันนี้ได้ทุนคืนละ ไหล เรียบร้อย โล่งใจละเพื่อนๆได้ทุนคืนละกำไรช่างมันตอนเนี้ย ทุนคืนก็อุ่นใจละอย่างน้อยเราก็ไม่เสีย100นะเพื่อนๆสวยคอมโอ้โห คูณ100เฮ้ย มาดิ438คูณ100เพื่อนๆเอาเรื่องว่ะ โอ้แล้วเราต่อแล้วเราแบบตอนเราซื้อหนักๆอ่ะทำไมไม่มาแบบนี้วะไม่เข้าใจ โอ้โหเพื่อนๆทุน100วันนี้กำไร500นะ ไม่คุ้มก็บ้าละ เนี่ยเห็นไหมทุนสู้ชีวิต ต้องเจอกับบาโบซะหน่อย SweetBonanza ถึงจะรู้ใช่ไหมบาโบได้ช่วงประมาณ5โมงนะเพื่อนๆวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากให้บาโบนะคะซื้อ ฟีเจอร์ราคาไหนอีกนะคะช่วงเวลาไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยบาโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สรุปว่าวันนี้เนี่ยเราทำ mission เราสำเร็จนะคะ เนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Can we be friends?